สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ จะเล่นเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอยู่ในบ้านนะครับ ก็เพิ่ง อัพบ้านเป็นเทคมานะครับ ก็ วันนี้เราก็จะมาผสมเจ้าอะไรนะครับ Quetzal หรือว่าเจ้านกยักษ์นะครับ สายน้ำหนักนะครับ ตอนนี้เป็น สายน้ำหนักประมาณ หมื่นเก้าถึงสองหมื่นนะครับ ก็เพราะพี่จะแบ่งใส่สปีดให้สุดด้วยนะครับ มันก็เลยได้ประมาณนี้นะครับ พี่ไปเตรียม เอาพวกโยโย่ด้วยนะครับ โยโย่ก็สามารถช่วยทำให้สัตว์เราโตไวได้นะครับ เอาไปสักสองอันก็พอนะครับ ก็ยังตกแต่งบ้านยังไม่เสร็จนะครับ เจ้านกยักษ์ก็ จะหาจุดเกิดก็จะอยู่ประมาณรอบป่าแดงหรือว่า ไปทางเขาหิมะนะครับ โซนทางเขากีก้านะครับ ลองบินไปแถวๆนั้นนะครับ รอบๆเขาหิมะ มาทางโซนป่าแดงนะครับ ก็ จะพบเจอบ่อยแถวๆนั้นนะครับ เราบินขึ้นไปบนราคากันนะครับ นี่ก็ เป็น สายเขาเรียกว่า อันนี้ก็เป็นสายน้ำหนักเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นการย้อมสีนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาผสมเจ้าตัวสีชมพูนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัค บัคสีชมพูนะครับตัวนะครับ แต่ปีกนี่ย้อมอยู่นะครับ ตัวเมียตัวเมียนะครับ ตัวผู้อยู่ตรงไหน ผสมคู่นี้ก็ได้นะครับ ก็การใช้ฟีโรโมนก็ จะทำให้เวลาของ การฟักไข่นี่ลดลงนะครับ จาก หนึ่งชั่วโมงก็เหลือประมาณยี่สิบกว่านาทีนะครับ การฟักไข่ก็จะไม่ต้องใช้แอร์ด้วยนะครับ การใช้ฟีโรโมน ฟีโรโมนก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็สีแดงก็สำหรับสัตว์กินเนื้อนะครับ สีเขียวก็สำหรับสัตว์กินพืชนะครับ นี่ก็จะมาผสมดูนะครับ ว่าคู่นี้ก็จะออกมาบัคสีชมพูหรือเปล่านะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำหนักนะครับ ใส่ช่วยทองแล้วก็ประมาณพันเก้านะครับ หมื่นเก้ามันจะเป็นพันเก้านะครับ นี่ครับ ไข่ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับเหลือเวลาสิบเก้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปฟักในบ้านนะครับ ก็การฟักไข่ใช้ฟีโรโมนมันต้องใช้แอร์นะครับ <coughs> สามารถวางพื้นได้เลยนะครับ โอ้โดดลงมาเลยนะครับสูงมาก เราวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็ การฟักไข่ก็ไม่ต้อง ใช้แอร์เลยวางแบบนี้เลยนะครับ เลือดก็จะไม่ลดนะครับเลือดของไข่ ตรงแถบแดงๆก็จะไม่ลดเลยนะครับการใช้ฟีโรโมน เดี๋ยวประมาณอีกสิบเก้านาทีเรามาเจอกันใหม่นะครับตอนที่ไข่ออกจาก ตอนที่นกยักษ์ออกจากไข่นะครับ ไม่ใช่นกยักษ์ออกจากไข่ไข่ออกจากนกยักษ์นะครับจะพูดสับกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เซิร์ฟยังเป็นเขาเรียกว่า ช่วงเทศกาลนะครับเทศกาลยังมีสัตว์ dungeon เกิดอยู่นะครับ น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ ลิงก์ Messenger อยู่ใต้คลิปเลยนะครับให้ทักมาขอรหัสเข้าเล่นได้นะครับเซิร์ฟพี่ก็ รองรับคนตอนนี้ได้ห้าสิบสล็อตนะครับ ก็ถ้าสนใจเข้าเล่นเอาชีวิตรอดฟาร์มเล่นกันยาวๆก็ทักมาขอรหัสได้นะครับ ก็ทางเซิร์ฟตอนนี้ยังไม่แจกของนะครับ ก็ให้มาเข้ามาฟาร์มเอาชีวิตรอดได้นะครับ ก็จะแจกเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ เซิร์ฟก็เป็นโหมด พี วี เอ็กซ์ นะครับ เซิร์ฟพี่ก็เปิดมานานแล้วนะครับก็จะสี่ปีแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับประมาณสิบแปดนาทีนะครับ เอาละครับตอนนี้ไข่ก็เหลืออีกเวลา หนึ่งนาทีกว่าก็จะออกจากไข่แล้วนะครับเจ้า Quetzal หรือว่าเจ้านกยักษ์ของเรา มันลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวผู้หรือว่าตัวเมียนะครับ นี่ก็ เป็นสายน้ำหนักนะครับ เป็นซีบัคสีชมพูเป็นสายน้ำหนักนะครับ มาดูกันนะว่า มันจะได้ตัวผู้หรือว่าตัวเมียหรือว่าจะติดบัคสีหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นบัคสีตัวมันเป็นสีชมพูเลยนะครับ ก็ได้จากน้องๆในเซิร์ฟมานะครับ ก็พี่ก็ไม่มีเวลาที่ผสมที่จะทำสีบัคนะครับ ช่วงนี้ก็งานจะยุ่งๆนิดนึงนะครับ ก็น้องๆคนไหนสนใจก็เล่นเซิร์ฟก็ ทักลิงก์ Messenger ใต้คลิปเลยนะครับ ให้พยายามทักมาทาง Messenger นะครับ อย่าทักไปทาง ไลน์ นะครับ เพราะ ไลน์ พี่จะไม่แจ้งเตือนนะครับ จะการตอบรับจะช้านะครับ ส่วนใหญ่พี่ Facebook มันจะแจ้งเตือนดีกว่า ไลน์ นะครับ ไลน์ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ ถ้าเราไม่เปิดเข้าไปในแอปมันก็จะไม่เด้งแจ้งเตือนเลยนะครับ ก็อีกสามสิบกว่าวิจะออกแล้วนะครับ เจ้า Quetzal หรือว่าเจ้านกยักษ์นะครับ เจ้า Quetzal นี่ก็เป็นนกยักษ์เอาไว้ขนของนะครับ สายน้ำหนักนี้นะครับ เอาไว้ฟาร์มทรัพยากรต่างๆนะครับ ก็จะออกแล้วนะครับ ก็ เทศกาลก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่แปดแล้วนะครับ น่าจะหมดวันที่สิบ สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับออกมาแล้วนะครับ โอ้สีชมพูหวานแหววเลยนะครับ กดเคมเลยนะครับ ก็ได้ตัวเมียนะครับ เกิดออกมาเราก็ใส่โยโย่เลยนะครับ โยโย่ก็ สามารถช่วยให้เขาเรียกว่าให้มัน โตไวนะครับ ชนก ใช้ในสัตว์ของลูกนะครับ สมมตินกยักษ์ก็ประมาณสาม สามวันหรือเปล่านะครับ สามวันหรือว่าประมาณสามวันนะครับโต ก็จะเหลือเวลาประมาณหนึ่งวันนะครับ ใส่โยโย่ไปก็จะทำให้มันโตเลยนะครับ แต่เราก็อัพเขาเรียกว่าอัพสแต็กของมันนะหกสิบ อัพไปเลยนะครับ มาอัพสุดแล้วก็ มา กดสแต็กมันนะครับ พี่ก็จะอัด เขาเรียกว่าจะอัด speed ให้สุดเลยนะครับ ที่เหลือก็จะใส่ให้ไปตรงน้ำหนักนะครับ ก็จะได้น้ำหนักที่ หมื่นสองพัน นะครับ <coughs> ถ้าทำอินปิง อินปินตัวนี้แถบสีชมพูนะครับ การทำอินปินเราต้องมีลูกอมนะครับ นกยักษ์ก็จะใช้ประมาณสี่เม็ดนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ เอาคิบเบิลสเตโกใส่ให้มันนะครับ สเตโก การใส่ kibble ก็ ไม่อยากให้เปลืองเราก็ใส่ในตัวนะครับ ถ้าเราใส่ในแถบเครื่องมือมันก็จะกด มันจะกินไปเลยนะครับ แต่พี่ใช้วิธีนี้นะครับ นี่นะครับก็ ขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ อันที่สองก็เป็นการแตะนะครับ แตะก็แปลมาจะเป็นการกอดนะครับแต่เราแค่ชกไปที่ตัวมันหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็แตะอีกแล้วนะครับ สองนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คิบเบิลนะครับ ก็คิบเบิลใส่ให้มันเล่นนะครับ การใช้ลูกอมก็ หนึ่งเม็ดต่อหนึ่งอินปิ้นนะครับ ก็จะช่วยทำให้เวลามันหมดได้นะครับ นกยักษ์นี่ก็กินเนื้อเร็วนะครับ มันเขาเรียกว่าใส่อาหารได้เยอะไวนะครับ ไวกว่าเจ้ากีก้าเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ จะได้นกยักษ์ สปีดถ้าใส่สร้อยทองก็ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ น้ำหนักก็จะขึ้นมา หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับถ้าเราใส่สร้อยทองก็จะขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวเราพาออกไปข้างนอกกันนะครับ โอ้ยลืมอีกครั้งนึงครับ เราต้องใส่สีให้ปีกด้วยนะครับ สีมันจะได้สวยนะครับ การย้อมสีตอนเด็กๆก็ จะช่วยให้แบบสีจะติดง่ายกว่าตอนโตๆนะครับ ใช้ไปประมาณห้าผงนะครับ ถ้าเกินกว่านั้นเดี๋ยวสีมันก็ตัวมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ตัวที่สีชมพูมันนะครับ ที่จริงใส่ประมาณสองผงมันก็สวยแต่พี่อยากให้ปาก ปากมันเปลี่ยนเป็นเหลืองนิดๆนะครับ ก็เลยต้องใส่ประมาณสักห้าผง แล้วก็ปล่อยให้มันเดินตามมานะครับ เราป้อนสีมันก่อนนะครับ เดี๋ยวหาจุดจอดก่อนนะครับ ให้มันหันหน้าดีๆนะครับ หันหน้ามา นี่นะครับ แล้วก็ใส่สีต่อนะครับ ประมาณห้าผงก็สีก็จะพอดีนะครับ ปากก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับ ป้อนไปประมาณห้าผงนะครับ ก็ สีก็จะสดใสตามที่เราต้องการเลยนะครับ เลยผงสุดท้ายนะครับนี่นะครับ ก็ปากก็จะออกเหลืองๆนะครับ ถ้าใส่เยอะกว่านั้นเดี๋ยวตัวสีตัวมันก็จะเปลี่ยนตามนะครับ เราก็จะให้สีตัวออกสีชมพูไว้ก่อนนะครับ ก็พี่ก็ลองใส่มาหลายตัวแล้วนะครับ ก็ประมาณห้าผงนะครับ ที่จริงประมาณสองผงปีกมันก็จะเข้มแล้วนะครับ แต่ปากมันก็จะจางนิดนึงนะครับ ก็เลยพี่ก็ลองต้องใส่ห้าผง เนี่ยห้าผงแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เราก็ จะได้นกยักษ์ปากเหลืองๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ปีกก็จะเหลืองเข้มนิดนึงนะครับ แต่สีตัวมันก็จะจางกว่าตอนแรกนิดนึงนะครับ ถ้าเรา ใส่เยอะกว่านี้สีตัวมันก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ พี่ก็จะเอาประมาณนี้ออกสีชมพูอ่อนนะครับ เอาแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ พามาเขาเรียกว่า ทำเจ้านกยักษ์สายน้ำหนักนะครับ สีเขาเรียกว่าบัคสีชมพูด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟพี่ก็ ทักลิงก์ Messenger ขอเล่นได้เลยนะครับ เซิร์ฟก็รองรับคนได้ห้าสิบสล็อตนะครับ ช่วงนี้ คนก็จะอ่อนเยอะนะครับ พี่ก็เลยเพิ่มสล็อตให้ แล้วก็กิจกรรม พรุ่งนี้ก็จะเป็นกิจกรรมวิ่งแข่งตะขาบนะครับ น้องๆคนไหนที่เล่นในเซิร์ฟพี่ก็เตรียมตะขาบได้นะครับ ไม่รู้ว่า แอส จี ไปไปโพสต์ในกลุ่มหรือยังนะครับ เห็นในโพสต์ในน่าจะโพสต์ใน Discord แล้วนะครับ ก็กิจกรรมก็จะเป็นการวิ่งเจ้าตะขาบนะครับวิ่งรอบเกาะคาโน่นะครับ ประมาณกิจกรรมจะเริ่มประมาณสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับสองทุ่มครึ่งกิจกรรมก็จะเริ่มการแข่งขันนะครับ สองทุ่มก็ประมาณก็พาเจ้าตะขาบไปที่เกาะคาโน่กันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็พามาผสมเจ้านกยักษ์สาย damage สีบัคแค่นี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ